ไม่
ตายเหรอครู
เราตาย
ร้อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกสเกมเมอร์
อันนี้ไม่วิ่งเจ้น
ดูดันอะ
เลย
ผมไม่ได้เป็น
นกเป็นเหรอ
นกเป็น
นกอีกแล้วเหรอ
ไม่เคยเป็นเลย
อยากเป็นเหมือนกัน
โอเค
นกจ๋านกนะนกจ๋า
รอสัญญาณ
ไป
เอาแล้ว
3 4 5 6
รัว
8
เวลาผ่านไปไวไว
9
โอ้ my god
10
โอ้ my god
ถึงเวลาออกล่าแล้ว
นกรีบอีกแล้วโอ้โหใครไปก่อน
ผมต้องไปแล้ว
อยู่ตรงไหน
โดนแล้วเหรอตัวแรกยังใช่ไหมยัง
ยัง
น่าจะอยู่แถวๆนี้
ไม่
โคตร quest ยาว
เห็นแขนเห็นแขน
โอ้ยเวรกรรม
ท่านแบงค์ไปแล้วเหรอ
ท่านแบงค์
ผมไปแล้วท่าน
โอ้โห
โชคดีครับผม
ไปก่อนเลยท่าน
ผมทำ quest สบายๆแล้วเองชีวิต chill แล้ว
มันมาไม่ตัวละ
ไม่มีใคร
ตรงนี้ไหม
เออ
ไม่มี
บอกไม่มีแล้วไปเสียง
อีก15 วิเธอ
โทริสีดำใช่ไหมคะโทริสีดำ
ดำกับดำ
ไอ้ไงหน้ายื่นปากแหลมๆมานั่นแหละผม
ปากแหลมๆนี่
โอเคครับผม
ตรงงอยยาว
3 2 1 รสสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้
อุ้ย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 
ลูกศรขึ้นนี่แปลว่าหมดแล้วปะฮะ quest เนี่ย
ทำไมมันเยอะจังเลยไม่ได้หลบไม่ได้หลบหมุนวาว
ว้ายว้ายว้ายดูคุงดูคุงระวังดูคุงระวังโอ้ my god อย่าเพิ่งไข่ไม่สุกยังไม่สุกเอาให้สุกก่อนไข่ยังไม่สุกไข่ยังไม่สุก
ไข่เค็ม
ไข่จะไม่สุกเลยขอให้สุกก่อนไข่ยังทอดอยู่
ไม่เป็นไรพี่เก
ยังทอดอยู่ยังทอดอยู่เลยยังทอดไม่สุก
ของดิบ
ขอทอดก่อน
มันก็เหมือน
ไข่เดี๋ยว
ว้าว
โอ้โหสองสีรสมิ้นก็มี
ใจร่มๆใจร่ม
ยืนเฉยๆก็รอดแล้วนะจริงๆเนี่ย
ๆไม่ได้วิ่งออกมาแล้ว
ขอฉันปรับอุณหภูมิก่อน
ไม่เป็นไรตัวละยังเหลือคุณดาวอยู่
ยิงเป่า
ขอจิกหน่อยจิกหน่อย
ไม่น่าจบอ่ะ
ท่านต้องออกไปๆปล่อย
ยาวไปเรื่อย
ท่านก็ไม่รู้ว่าใครอ่ะแม่ผมบอกแล้ว
ๆโอ้ย
น่าจะหมดแล้ว
อุ้ย
ว่าแล้ว
ท่านเลย
ทำไมท่านต้องรอด
นิวคุงยา
ปล่อยผมรอดอะดีแล้ว
คือเดี๋ยวคือจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวคือจุ๊บจุ๊บงงมาจุ๊บจุ๊บ
น่ากลัวมาก
วายวายวาย
วาย
วายวายมี
ไม่อยู่ไม่อยู่
เพชรผมได้หมดแล้ว
เอาลูกผมไปด้วย
เอาลูกผมไปด้วย
บ๊อบบี้มานี่แล้วลูก
เอาลูกผมไปเลี้ยงโจรที
เออเฮือ
โอเค
ก็ลืมไปว่ารถส้มเขาเป็นนะ
ลืมไปว่ารถส้มเขาเป็นด้วย
มือใครสน
รถส้ม
เหมือนกับผม
พี่ไม่ได้รถส้มนะพี่ยาแก้ไอนะ
รู้สึกเหมือนผมตอนนั้นเอ้ยพี่กิฟต์สวัสดีครับเอ้ยเดี๋ยวนะ
ตาบอคอแตก
เมื่อกี้เรากำลังแบบอุ้ยคุณตรงนี้คงปลอดภัยแล้วเราออกไปปรับตัวไปทุบหน่อยดีกว่า แล้วก็เห็นในจอ action เอ๊ะอะไรส้มๆเดินเข้ามา
เดี๋ยวจะมีเวลาไปปรับอีก
ได้แต่สิ
คุณพอจะมีเวลาสัก2-3 นาทีไหม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่มีเลย
ขายตรงสุดๆไปเลยล่ะ
มีคนรอดว่ะ
เวทหมดแล้วจริงๆ
เหลือ quest เราเพิ่งเดินมาเจอ quest ยา
อุ้ยอะไรไม่เห็นมันแน่ไกลไม่ต้องอุ้ยดิ
ขาดกันเยอะมาก
ไอ้พวกอุ้ยดิอุ้ยก่อนดิ
อย่าอุ้ยอย่าอุ้ย
นั่นดิ นิ่งๆกลมกลืนเอาไว้ก่อน
นิ่งไว้นิ่งไว้อย่า
ผมเป็นพนักงานต้อนรับคนไม่ห่วง
ผมว่ามีคนตายว่ะ
ไม่
เดี๋ยวขอคนเนี่ย
ครูตายเหรอครู
เราตาย
ร้อย
ตาย
ก็เหมือนที่จะพูดเมื่อว่านั่นน่ะสมพรปาก
เฮ้ย
ก็ดีครับ
เอาเลยท่าน
จะไปฆ่าผม
อ๋อพี่รักคุณครูไงจุ๊บๆนะ
ขอบคุณมากครับ
จะไปขอบคุณเขาอีก
ยิงผมก็ไม่เหลือเยื่อใยเลย
เกมเมอร์
เกสเอาลูกผมไปเลี้ยงต่อด้วย
เอาลูกผมไปเลี้ยงด้วยไหนวะ
เลี้ยงเขาให้กลายเป็น impostor ที่ดี
โอ้โห
ไม่ได้เลี้ยงให้เป็นเด็ก
ชั่วร้ายมาก
เหลือคน quest หมดยังฮัลโหล
เดี๋ยวคนสองหมดแล้วท่าน
เหลือใครอีก quest นึงอีกสอง quest
แล้ว
ผีช่วยดูหน่อย
ผีเดินสแกนเช็คดีๆนะบางทีมันไม่มีลูกศรบอกด้วยแม่งเอ้ย
อุ้ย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 
ไอตัวอุ้ยนี่ถูกปากไปเลย
no
no no no no
โอ้
เขามาอย่างเร็วหลบ
อุ้ยเลย
มาอย่างไวเลยเนี่ย
อุ้ย
ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยคุณดิว
อุ้ย
ยอดเลยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ได้ว่ะ
โคตรเจ๋ง
ไม่น่าได้ถูกปะ
ยังไงท่านมันขนาดนั้นเลยเหรอ
impostor คนนั้นผมว่าได้
มันไม่เนียน
ตรงไหนท่าน
คืนไม่ท่าน
ตรงไหน
ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าไม่ใช่เกสคงไม่ได้อะ
ตรงไหนวะ
ใครเห็นมันนำผมไปหน่อย
จริงจริงจริง
ตรงไหนท่าน
เนียนเนียนแบงค์
ไหน
แอบนี้
โ
โอ้โห
ท่าน
ได้ยังไง
วะตรงไหนวะ
ยานใจไปหมด
แม่งเอ้ย
สุดยอดมาก
Oh my god ต้องเป็นตรงไหนที่สำคัญแน่ๆเลย
ท่านเกรซวินครับผมนะสุดยอดมาก
เย้ ชนะแล้ว
สมค่าที่รอ
เป็นไม่เจอ
และก็เป็นจริงด้วย
ดีมาก
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอเค สัญญาณเน็ตใช่ไหม
สัญญาณเน็ตสัญญาณเน็ต
กดแล้วนะกดสิโอเคกดแล้ว กดแล้วหนึ่ง
โกยโกย
สองสามสี่
นับเร็วมากอะโซล่าทำไมแกนับเร็วอย่างนี้วะเฮ้ย
เร็วรวดเร็วมาก
เร็วไปท่านเร็วไปท่าน
รีบเหรอโซล่ารีบเหรอ
รีบท่านรีบ
พูดอะไรเนี่ยอ๋อดูดาว
จัดเลยเร็วจัดเลย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ตายเหอะ
โอ้ยโซล่ารีบอะเนี่ยเร็วอีกแล้วเนี่ยเร็ว
เดาเลยวะ
เร็วไปว่าเห็นไหมดิครูบอกเร็วไปว่าเห็นไหม
ไม่พูดเลยนะ
นับใหม่นับใหม่เร็วไป
skill ไม่เจอ
โซล่า
เออเห็นไหมเพื่อนทุกคนบอกเร็วโซล่า
เร็วเร็ว
พระเจ้า
เร็วเร็วนี่คืออะไรฆ่าเราเร็ว
เร็วเร็วคือเราวิ่งแล้วอ่ะ
อุ้ย
ย่อยอ่ะ
มีคนสะดุ้ง
หน้าเลยเมื่อกี้หู
มีคนสะดุ้งมีคนสะดุ้ง
ไว้
ทำไมเราต้องจะเบรกกันเองไม่เข้าใจ
มันต้องมีความแบบว่าหลอนในตัวไว้ก่อนอะทุกอย่าง
เฮ้ยมาเลย
โอ้สวัสดี
ไม่มี quest
เนี่ยรถมิ้น
อันนี้ไม่เคยทำไหมของใหม่
รถมิน
อ๋อจัดเรียงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เลยท่าน
ใช่ท่านชัดเจนเลย
โอ้ my god
โอ้รับเราไปทางขวาระวังทุกคน
โอ้ my god เราตายแน่เราไม่น่ารอดแน่ๆเลย เราไม่น่ารอดเราตายแน่ๆเลยนั่นไงล่ะสแกนตัวยืนสแกนตัวแบบเก๋
โอ้
โอ้
สะดุ้งกับนิวคุงนี่แหละ
ผมน่ารัก ผมไม่ได้สีเหลือง
เอาเลยท่าน
สวัสดีฮะ
แบ่งเอ้ย
ตรงไหนท่านครูตรงไหนรายงานตัว
ๆรายงานคุณครูตรงไหนคุณครู
เข้ามาดิโลล่าเข้ามา เฮ้ยประตูเอาเฮ้ยประตูแม่งโอ้ย
นายจะหนีฉันน่ะมันเป็นไปไม่ได้
ฉันเคยหนีแกมาแล้วรอบนึงฉันก็จะหนีแกอีกรอบยังไงล่ะประตูประตูยังปิดไม่ได้
มือดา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 
เขาต่อยกันแล้วเหรอจังหวะเนี้ย
คือคนดาบูดากัน
ดาบุดาบุดาบุดา
ใช่มันอยู่ไกลอย่างวะ
เห็นไม่แน่ใจเหรอวะตรงนี้กัน
มันจะดีเหรอ
ไม่พี่ผมไม่แน่ใจพี่แน่ใจไหมกับผมอะ
มันไม่น่าจะ
เอางี้ดีกว่าพี่ผมอยู่ฝั่งนี้พี่อยู่ฝั่งนู้นถ้าเขามาเราก็จะออกต้องมีคนใดคนหนึ่งเสียสละ
ฟังดูแรกๆเหมือนจะหล่อแต่จริงๆไม่ใช่
ผี confirm ไหมท่าน
ทุกคนผี confirm ไหม
confirm ค่ะ confirm confirm ค่ะ
ผมเสร็จแล้ว
ครบหมดแล้ว
น่าจะเหลือพวกท่านแล้วละมั้ง
โซล่าอย่าไปทางนั้นโซล่าเขาอยู่
โซล่าทำ quest ก่อนภารกิจหลักอะ
ทำ quest ไงทำ quest ไง
ตัดสายไฟตัดสายไฟโซล่าตัดสายไฟผมเสร็จหมดแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมแล้วเหลือดาวน์โหลดค้างเวรกรรม
ตายแน่ๆตาย
แต่แบงค์ลุก
ผมจะไม่มี ดาวน์โหลดค้าง
ไอ้ quest ตานั่นไหน quest ที่มันแบบต้องกดแล้วรออ่ะ
ลืมเลย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะ stream ก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ